ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขับเคลื่อนกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลเมืองปอนมีการขับเคลื่อนกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกันอย่างต่อเนื่อง ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยอาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายหน่วยงานและชุมชนภายในตำบลเป็นหลักในการขับเคลื่อนงาน ซึ่งมีการปลูกพืชผักสวนครัวในบริเวณสองข้างทางภายในชุมชน พื้นที่สาธารณประโยชน์ในชุมชนรวมถึงสถานศึกษาและศาสนสถานในพื้นที่ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้แก่คนในตำบล โดยอาศัยหลักการมีส่วนร่วม เพื่อให้คนในชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของความมั่นคงทางอาหาร ก่อให้เกิดความสามัคคีภายในชุมชน และนำไปสู่การแบ่งปันอาหารภายในชุมชน นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายโคกหนองนาเมืองปอน ที่ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้และการแบ่งปันกล้าพันธุ์ผักให้กับคนในชุมชน และเป็นต้นแบบในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ในส่วนของครัวเรือนต้นแบบบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองตำบลเมืองปอน ได้แก่นายเลิศชัยคงมณี
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเลิศชัยคงมณี อยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ที่ 1 บ้านเมืองปอน ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งผมเองได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนา ของทางกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งตอนนี้ผมก็ปลูกผัก มีประเภท ผักกาด ผักคะน้า กวางตุ้ง แล้วก็แตงโม แล้วบวบ แล้วก็ถั่วฝักยาว พืชตามฤดูกาลต่างๆ ได้รับผลผลิตก็ดีมากครับ ถ้าผลผลิตออกมาก็เก็บไปขายที่ตลาดประชารัฐอำเภอขุนยวม แล้วก็ส่งตลาดตามในบ้านในชุมชนของบ้านเมืองปอนเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีผู้คนมาเยี่ยมก็จะแจกจ่ายแบ่งปันผลผลิตเป็นผักเป็นผลไม้ในสวนให้กับญาติพี่น้องนะครับ ให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนในโคกหนองนาแห่งนี้นะครับ